นี่ไงแกก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าท่าอยุธยาที่เปิดใหม่อ่ะ ไปกินด้วยกันไหม
เอาดิ น่ากินดีอะ
แก
เอ้าพวกเธอ
คิวนี่ ไหนบอกว่าไปเป็นเชฟร้านดังที่เมืองกรุงไง
ก็นี่ไง ร้านดังเลยเข้าท่า เมืองกรุงก็กรุงศรีอยุธยา ฉันพูดผิดตรงไหนล่ะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดเสด็จจากอยุธยามาเข้าท่าเมืองเชียงใหม่ไงจ๊ะ <laughs> นี่ไปนั่งโต๊ะก่อนไปเดี๋ยวฉันไปรับออเดอร์จ้ะ อ่ะไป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  อ่ะอ่ะอ่ะพวกแกจะกินอะไรกันจ๊ะ
แล้วมีอะไรบ้างล่ะ
มีเตี๋ยวเรือเตี๋ยวเนื้อเตี๋ยวหมูไส้ตุ๋นลวกจิ้มชิ้นปิ้งกากหมูทุกชาม20 บาทจ้า
งั้นฉันเอาเส้นเล็กขอแบบหนึบหนับด้วยนะ ไม่ผักไม่เทียมเจียวน้ำน้อยๆเบิ้ลสองเลย
ส่วนฉันเอาบะหมี่ไส้ตุ๋นเบิ้ลสองเลยนะจ๊ะ ท็อปปิ้งกากหมูแล้วก็ชิ้นปิ้งสองจานจ้า
ได้เลยจ้ะแต่ฉันมีอะไรมาบอกถ้ากินไม่หมดเนี่ยฉันให้กินฟรีนะ
ฮะเขามีแต่กินหมดให้กินฟรี
อ่ะฟังไม่ผิดจ้ะเดี๋ยวฉันไปทำมาก่อนนะเดี๋ยวมาเสิร์ฟให้นะจ๊ะ
ไป มีด้วยเหรอ
อะไรของเขาอะแก
ชมเอ่ยชมงามอารักแท้และตลึง นี่จ้ะสูตรเด็ดเผ็ดแซ่บชิมก่อนปรุงนะจ๊ะเพราะฉันเนี่ยปรุงมาให้เจ้มจนมากเลยจ้า อ่ะหยิบของตัวเองเลยอ่ะ
ขอบคุณจ้า
ไปนะจ๊ะทานให้อร่อย
อร่อยอ่ะ เฮ้ย เธอกินหมดเลยอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ยฉันลืมอะแกทำยังไงดีอะ
ถ้าเรากินหมดแบบนี้เราก็ไม่ได้กินฟรีอะดิ ทำไงดีอะ
ฉันมีวิธี
วิธีอะไรของแกอะ
เฮ้ยดูสิ ยังอร่อยอยู่เลยอะแก
แกกินเข้าไปได้ไงเนี่ย ไม่เผ็ดเหรอ
อร่อยเลยอะแก
น้ำปลาอีกหน่อยก็ไม่ต้องเผ็ดแล้ววะ ทำไมมันยังอร่อยอยู่อ่ะ ก็ยังอร่อยอยู่ดีอ่ะ
ยังอร่อยอยู่เลยอ่ะ
อิ่มมากเลยอ่ะแกพุงกลางละงั้นเก็บตังค์เลยเนาะ
โอเค
คิว
จ้า
เท่าไหร่อ่ะ
100เดียวจ้า โอ้ยกินหมดเกลี้ยงเชียวเสียดายไม่ได้กินฟรีนะจ๊ะเนี่ย <laughs> ขอบใจจ้าไว้มาอุดหนุนอีกนะรอบหน้าก็กินฟรีให้ได้ละกันล่ะ
รอบหน้าจะต้องได้กินฟรีแน่นอน วันนี้เนี่ยจะต้องกินฟรีให้ได้เลย อ่ะ
คิวจ้า
โอ้ยมากินกันอีกแล้วนะเนี่ยสาวๆนี่วันนี้นะถ้าพวกเธอสั่ง10ชามแล้วกินไม่หมดอ่ะฉันให้กินฟรีนะจ๊ะสนใจไหม
โอเคงั้นเอามาเลย10ชาม
ได้จ้ะคนละ10ชามเนาะเอาเส้นอะไรดีหรือว่าเอาเหมือนเมื่อวาน
เหมือนเมื่อวานเลย
เหมือนเมื่อวานเลย
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวเจอ
ยังไงวันนี้พวกเราก็กินไม่หมดแน่นอนเพราะเราอัดขนมปังกันมาก่อนแล้ว
คิวจ้าเก็บตังจ้า
อ้าวโอ้ย10ชามหมดเลยแบบเนี้ย200 บาทจ้า
แกรู้ไหมพวกฉันสองคนวันนี้กะจะมากินฟรีเลยนะอุตส่าห์กินขนมปังรองท้องมาแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวของแกเนี่ยอร่อยอย่างนี้เลยจนพวกฉันเนี่ยกินเกลี้ยงเลยเนี่ย คิวแกเป็นเชฟที่สุดยอดมากเลยนะ
ใช่แกอร่อยอย่างนี้เลยอ่ะ
ฉันน่ะต้องขอบคุณพวกแกมากๆเลยนะ ฉันน่ะเริ่มจากศูนย์จริงๆ ตอนแรกหั่นผักก็หั่นไม่เป็น สับหมูก็สับไม่เป็น แถมยังทอดไข่เจียวไหม้อีกอะ <laughs> แต่ตอนเนี้ยนะฝีมือระดับฉันน่ะเทพทรูมาก ฉันมั่นใจว่าอาหารที่ฉันทำไปทุกจานเนี่ยอร่อยแน่นอน ขอบใจจ้า
เชฟจ๊ะ ฉันมีธุระจะคุยด้วย
ได้เลยค่ะ
ฝีมือก๋วยเตี๋ยวเรือของเชฟ อร่อยมากดูสิสองชามฉันกินน้ำซุปหมดเลยอ่ะ ฉันจะชวนเชฟไปเป็นเชฟใหญ่ของสายการบินตองติงแอร์ไลน์จ้ะ ไปทำสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยจ้ะ เสิร์ฟผู้โดยสารชั้น First Class เงินเดือนเชฟใหญ่อ่ะ น่าจะขั้นต้นสัก 300,000 บาท
300,000
ใช่จ้ะ ตกลงใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ฉันยูฮูผู้จัดการฝ่ายบุคคลของตองติงแอร์ไลน์ยินดีที่ได้ร่วมงานจ้ะ
ยินดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คนเราถ้ามีความพยายามมุ่งมั่น ฝันยังไงก็ไปถึงแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฟ้าใส และนี่คือบันทึกชีวิตของฉันค่ะ โอ๊ย โอ๊ยอะไรของแกเนี่ย
<laughs>
เลอะหมดเลยอ่ะ อุ๊ย
เอาชาเย็นหนึ่งค่ะ
นี่คุณ ฉันมาก่อนไม่ใช่เหรอ
พอดีว่าฉันเห็นคนเนี่ยก้มเก็บลิฟต์อยู่อะค่ะ ฉันก็เลยมาสั่งก่อนไง ไม่เป็นไรนะคะ แบ่งปันกัน โอเคไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปก่อนแล้วกันนะบาย
คนอะไรทำไมหน้าด้านแบบนี้เนี่ย วันๆฉันต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย เอาชาเย็นหนึ่งแก้วค่ะ อะไรอะป้า ชาเย็นฉันเพิ่งสั่งนะ
ป้าขอโทษนะจ๊ะ ป้างงๆทางไปหน่อยอะจ๊ะ ขอโทษจริงๆนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ นี่มันบ้านหลังเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหลค่ะ
ครับ
พอดีว่าจ่ายค่าเช่าบ้านไป3 เดือนแล้วอะค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ
เอ้ยมิจฉาชีพเปล่าเนี่ยโทรมาทำไมเนี่ยโอ้ยน่ารำคาญพวกหลอกลวงแค่นี้นะรำคาญ
ไม่ใช่นะคะพี่ เอ้า
หวานเจี๊ยบ
ฉันเสียรู้แน่ๆเลยอะ
นี่ใครมาจอดรถขวางหน้าร้านฉันเนี่ย ต้องเป็นเธอคนนั้นแน่เลย นี่เธอ เธอจอดรถขวางหน้าร้านฉันทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถจอดได้
คุณพูดดีๆก็ได้นี่คะ
อยากให้ฉันพูดดีงั้นเหรอ ได้สิครับ คุณครับ รบกวนไปจอดที่อื่นหน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าคุณเนี่ยจอดรถขวางหน้าร้านฉัน มันทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถมาจอดได้ พองั้นเนี่ยคุณช่วยไปจอดที่อื่นหน่อยได้ไหมคะ แบบนี้ฉันพูดเพราะหรือยัง
ยอมแล้วค่ะ
แค่นั้นแหละ นึกว่าจะยาก เฮ้ย นี่
ฉันหมายถึงยอมทั้งตัวทั้งใจต่างหากล่ะ
ชอบแบบนี้ก็ไม่บอก